พิธีรับเงินพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นความช่วยเหลือสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่กักตัว หรือศูนย์พักคอยให้แก่ผู้ป่วยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ต่อพระองค์ท่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ขอเสนอภารกิจการดำเนินงานเพื่อสนองงาน ภายใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันมีนายไตรรัตน์ โคสสุ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานในสำนักงานจำนวน เจ็ดสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานในโรงเรียนจำนวน สี่พันหกร้อยสิบห้า คน นักเรียนจำนวน เจ็ดหมื่นห้าร้อยห้าสิบสอง คน ดูแลรับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับมัธยมศึกษาจำนวน สอง จังหวัด ได้แก่ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ มีรูปแบบการบริหารงานภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นหลัก สหวิทยาเขตเป็นฐาน มีการแบ่งสหวิทยาเขตออกเป็น สิบสาม สหวิทยาเขต จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน เก้า สหวิทยาเขต จังหวัดอำนาจเจริญจำนวน สี่ สหวิทยาเขต มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน แปดสิบเอ็ด โรงเรียน แบ่งเป็นอุบลราชธานีจำนวน ห้าสิบเก้า โรงเรียน และอำนาจเจริญจำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียน มีสถานศึกษาที่อนุญาตให้ใช้เป็นอาคารสถานที่เป็นศูนย์พักคอยจำนวน ห้า แห่ง จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สาม แห่ง และจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน สอง แห่ง คือ หนึ่ง โรงเรียนเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคม ปัจจุบันมีนายรัศมีถิ่นขาม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนเตียง สี่สิบ เตียง สอง โรงเรียนศรีเจริญศึกษา อำเภอหัวตะพาน ปัจจุบันมีนายรุณรงค์ อนันต์เรือง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนเตียง ยี่สิบ เตียง การดำเนินงานรวมทั้งหมด มีโรงเรียนจำนวน สอง แห่ง และจำนวนเตียง หกสิบ เตียง สำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกภาคส่วนในการปฏิบัติงาน ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยประสบนิกร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ